อ๋อโอเคครับ ก็ฝากถึง The Golden Show Concert นะครับ ปีนี้ฮะวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ถึงนี้นะครับผมที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะครับ ใครที่มีบัตรแล้วนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยรอเจอกันได้ ส่วนใครที่ไม่มีบัตรนะครับ ตอนนี้วันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับเป็นเอ่อรอบการกุศลเนี่ยยังพอมีบัตรอยู่ ก็เอ่ออยากให้ทุกคนได้ไปติดตามกันนะครับ แล้วก็ไปเจอกันเยอะนะครับ
โชว์จากกรรมการจากศิลปินคือพิเศษแน่นอน
โอ้พิเศษแน่นอนครับ แล้วก็เป็นพิเป็นโชว์ที่ต้องบอกว่าน่าจะมีความหลากหลายในวาไรตี้ของบทเพลงนะครับ อาจจะมีนอกเหนือจากเพลงลูกกรุงเพลงเอ่อสุนทราภรณ์แล้วเนี่ยจะมีเพลงแนวแนวอื่นอีกให้ทุกท่านได้แบบมารับฟังกันเพื่อให้มีความหลากหลายในความวาไรตี้แล้วก็โชว์จากพิเศษจากกรรมการเนี่ยก็แน่นอนครับว่าซ้อมฟิตปั๋งทุกปีแน่นอนเพราะว่าเนื่องจากว่ากรรมการเรามีหลายเพศหลายวัยนะครับ <laughs> ทั้งทั้งทั้งเราทั้งพี่โจแม่เมาส์พี่กบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องใช้เวลาในการซ้อมพอสมควรครับ เพื่อให้โชว์มันออกมาดีที่สุดเพื่อแฟนๆทุกคนครับผม
ค่ากับบัตรที่มีในมือแน่นอน
ครับผมคุ้มค่ากับบัตรทุกคนที่มีในมือแน่นอนนะครับยังไงก็ใครที่มีบัตรแล้วเตรียมร่างกายเตรียมหู skill เทพไปฟังเพลงเพราะๆจาก The Golden Song ทั้ง เจ็ด ซีซั่นได้เลยนะครับผม